ความสำเร็จของคนที่เกิดพฤหัสบดีนะ เริ่มมาจาก คนพฤหัสบดีนะ เป็นคนที่มีสองสิ่งประกอบรวมกันอยู่เสมอคือมีความรู้ความสามารถบวกกับความน่าเชื่อถือ อ้าว ทำไมอ่ะเคยได้ยินคำว่าวันครูไหม วันครูเนี่ยวันพฤหัสบดี <laughs> จริงๆแล้วที่เรียกว่าวันครูเพราะว่าคนที่เกิดพฤหัสบดีมักจะมีนิสัยที่ชอบเก็บข้อมูลสะสมความรู้ บางทีก็ทดลองทำเลย เด็กที่โตมา ชอบทำอะไรแปลกๆแผลงๆนี่ไม่ใช่หรอก ไปเรียนไปรู้ไปดูมาเยอะ <laughs> แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากลองนู่นนั่นนี่บางทีเป็นเด็กแปลกๆนะชอบสนใจอะไรที่ เด็กเขาไม่ค่อยอชอบกันแต่ไป สนใจสิ่งที่ผู้ใหญ่เขา เขาเหมือนเขาทำกันนะคือก็เลยเป็นเด็กที่โตเกินวัยนั้นเพื่อนของพฤหัสบดีถ้าหากเป็นคนที่ คงแก่เรียนอายุมากๆก็จะถูกโฉลกดีแล้วโดย การสนใจความสนใจของเขาเนี่ยเขาจะซึมซับเอา ความอะไรนะ ความมี ความสุขุมรอบคอบนะ ติดตัวมานั้นเวลาที่พฤหัสบดีเขาจะคิดจะพูดจะทำอะไร มันจะผ่านการ ไตร่ตรองการวางแผนมาอย่างดีแล้ว พฤหัสบดีไม่ค่อยจะทำอะไรแบบสดๆนะ มักจะเขียนลงในกระดาษ คิดอยู่ในหัว ทำ ร่างองค์ประกอบขึ้นมาแล้วก็ทำ ตั้งแต่คิดว่าจะคบกับใครคุณสมบัติของคนที่เราคบเป็นยังไงจะดำเนินชีวิตอาชีพธุรกิจการงานเป็นอย่างไรจะมีบ้านมีรถเมื่อไหร่ มีสินทรัพย์ จะบริหารชีวิตอะไรยังไงถ้ามีลูกแล้วจะให้ลูกเรียนอะไรยังไงคือคิดอยู่ในหัวแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นแบบแผน หลายๆคนเลยเนี่ย หลายๆคนเลยเนี่ย สามารถที่จะ เห็นอนาคตตัวเองตั้งแต่อายุน้อยๆได้เลย นะพฤหัสบดีนะ ก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองได้จากคุณสมบัติของการที่รู้จักวางแผนประกอบกับมีความรู้ที่จะ วางแผนนั้นด้วย นะแล้วก็มีความ ที่จะมีเหตุผลและความมี คุณสมบัติทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะเมื่อใครที่ได้รู้จักพฤหัสบดี ก็จะมีความเชื่อถือ เราลองดูนะ คนที่ รู้จักที่จะเรียนรู้ คิดวางแผนมีเหตุผลมาประกอบ ถ้าใครที่ เห็นเขาทำธุรกิจอะไร จะมั่นใจไหมที่จะอุดหนุนเขามั่นใจไหมที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนของเขามั่นใจไหมที่จะไปอยากซื้ออยากขายอะไรกับเขา เรื่องคุณธรรมนี่แน่นอนอยู่แล้วพระฤหัสบดีนี่ในบรรดาเจ็ดวันนี่เป็นคนที่เขาเรียกมีหิริโอตปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาปคือจะไม่โดยส่วนมากเลยนะก็จะไม่ทำอะไรที่ผิดจากศีลธรรมดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้ในเรื่องของการทำอะไรที่อยู่ใน ศีลอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบตรงไปตรงมาไม่มีอะไรแบบ หมกเม็ด <laughs> ไม่มีอะไรแบบที่คดโกงนั้นคนเกิดพฤหัสบดี ก็จะเป็นคนที่คนสะดวกใจ นะที่จะทำมาค้าขายด้วยคนสะดวกใจที่จะคบหาสมาคมด้วยคือพูดง่ายๆเป็นคนจริงนั่นแหละ มีอะไรก็ว่ากันแบบตรงไปตรงมาเออ ดังนั้นเราพอจะเห็นความสำเร็จของพระฤหัสบดีไหมแม้แต่ สุภาษิตโบราณน่ะเคยมีคำหนึ่งอ่ะที่เขาพูดว่า ในการดำเนินชีวิตหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมีนโยบายสารพัดเลยนะ หนึ่งสองสามหลายๆข้อเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถืออะไร แต่ นโยบายข้อหนึ่งซึ่งเป็นนโยบายที่ดีมากๆเลยอ่ะ ซึ่งควรที่จะ จดจำและนำมาใช้กับชีวิตและธุรกิจไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวหรือธุรกิจการงานคือนโยบายที่บอกว่าความซื่อสัตย์เป็นนโยบายที่ดีที่สุด ถ้าใครที่ เข้าใจแล้วก็ได้ทำสิ่งนี้จริงๆอ่ะ ก็จะรู้เลยว่าอ๋อเป็นคำพูดที่ไม่เกินเลยนะ เวลาที่ ชีวิตของคนพฤหัสบดีก็เหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละ ได้ก่อร่างสร้างตัว ได้ใช้ชีวิตได้มีชีวิตมีความสัมพันธ์มีธุรกิจมีอะไรก็แล้วแต่ พอ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นไป แล้วสร้างเครดิตให้กับตัวเอง โดยการมีความเสมอต้นเสมอปลายตรงไปตรงมา คือมีความซื่อสัตย์นั่นแหละ แม้ว่าวันหนึ่งนะพวกเรา แม้ว่าวันหนึ่งอ่ะ จะเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าตนเองมีความซื่อสัตย์ อยู่เป็นคุณสมบัติของตัวเองอ่ะ จะทำให้ฝ่าฟันวิกฤตนั้นมาได้เพราะอะไร เพราะคนเนี่ยพร้อมที่หยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามา บางทีอ่ะบางคนคิดอะไรแบบ สั้นๆว่าเออ เราไปโกงเขานิดโกงเขาหน่อยเดี๋ยวเราก็มีเงินเราก็รวยแล้วแต่พระสบดีไม่ทำอย่างนั้นพระสบดีอ่ะพอซื่อสัตย์ แล้วพอถึงวันหนึ่งที่ตัวเองจะต้องมีความจำเป็นต้องใช้เครดิตนั้นเพื่อการเอาตัวรอด ก็เอาตัวรอดได้เพราะคุณสมบัติที่ดี ในการที่ตัวเองมีมีความซื่อสัตย์หรือเครดิตนั้นอยู่กับตัวไง ดังนั้นจงแปรเปลี่ยนเอา ความมีหลักการมีเหตุผลมีความน่าเชื่อถือมีความซื่อสัตย์มีระเบียบมีวินัยของตัวเองอ่ะมาใช้นะ ในการที่จะดำเนินชีวิตเลือกคนให้ดี เลือกธุรกิจให้ถูกมีความสม่ำเสมอ ที่สำคัญคือให้รู้ด้วยคนพระหัสบดีเป็นคนใจดี ใจดีเหมือนกับว่า เป็นคนที่ เหมือนครูบาอาจารย์เนี่ย มีแต่การให้ให้ในสิ่งที่ เป็นข้อคิด นะให้ในสิ่งที่เป็นความรู้ให้ในสิ่งที่เป็นความจริงใจคำแนะนำที่มีประโยชน์ คำปรึกษาที่จะชี้ทางชีวิตได้ ดังนั้นคนที่รู้จักพระหัสบดีจะไม่ลืมเขาวันหนึ่งจะวนกลับมาหาเขามาตอบแทนเขา มา อ่าเขาเรียกนะ มาให้ สิ่งที่เหมาะสมกับคุณงามความดีที่พระหัสบดีเคยสั่งสมมา อาจารย์ไม่ได้พูดถึงแค่บุญเก่าอะไรอย่างนั้นนะแต่พูดถึงในปัจจุบันชาติเลยว่าถ้าหากคนเนี่ยที่ เคยทำบุญมาดีบุญตามสนองอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าในภพชาตินี้สิ่งที่เราทำลงไปอ่ะมันก็จะตามกลับมาตอบแทนเราเสมอ เช่นมาในรูปแบบของการมีคนดีๆเข้ามาแวดล้อม การมี ทรัพย์สินเงินทองดีๆ เข้ามาหาตนเอง คนดีๆ กับเงินดีๆ จะเป็นมีลักษณะเย็น คนเย็นๆอยู่ได้แล้วรู้สึกใจร่มๆอ่าใจสุขสบายไม่ร้อนรน ทรัพย์สินดีๆ คือพูดง่ายๆเงินเย็นจะเข้ามาเงินเย็นแปลว่าอะไรพวกเรา เงินเย็นก็แปลว่าเงินน่ะที่มันน่ะ ไม่วิ่งออกไปไหนอย่างรวดเร็วไง อ้าวมันต่างกันนะ เวลาที่เราได้เงินร้อนมาสังเกตดูง่ายๆจะเก็บไว้ได้ไม่นาน เงินก็มาลายหายไปละ แต่เงินเย็นน่ะทรัพย์สินเย็นๆสิ่งดีๆจะทำให้เราอ่ะยิ่งมียิ่งเพิ่มพูนอยู่ได้เรื่อยๆแล้วก็เพิ่มพูนขึ้นดึงดูดเรียกเงินเข้ามาหากันเนี่ยแหละการมีเงินเย็นของคนพระสวัสดีเหมือนกับการที่ อาจารย์ให้บูชาวัตถุมงคลที่เรียกทั้งเมตตามหานิยมบวกกับเงินทองเข้ามาพร้อมๆกันเพราะว่า คนที่ได้บูชาวัตถุมงคลคือนางโกยมหามนตราเนี่ยนะ จะเป็นคนที่ มีพลัง พลังที่มีฤทธิ์เย็น ในการที่จะเรียกให้คนน่ะเขามีความรู้สึกว่าเมตตาเรารักเรา แล้วรักเราแล้วเนี่ยอยากจะอุดหนุน อยากจะ จ่ายเงิน คือเวลาที่คนเนี่ยรู้สึกดีต่อกันเนี่ย มันจะมีรูปธรรมของของการแสดงออก ตามมาไงหมายถึงว่าถ้าคนรู้สึกดีต่อกันจริงๆใช่ไหม ถ้าไม่มีเงินก็ให้ความอะไร ความจริงใจนะ ความอบอุ่นใจถ้ามีเงินก็อยากจะอุดหนุนอยากจะสนับสนุนนะอยากจะทุ่มเทให้ดังนั้นคนพฤหัสบดีนะ ถ้ารู้คุณสมบัติของตัวเองใช้คุณสมบัติให้เต็มที่แล้วบูชาแม่นางโกยมหามนตราแม่นางโกยมหามนตรานี้จำนวนจำกัดนะ รูปลักษณ์คล้ายๆกับนางกวักแต่ว่าตรงศีรษะจะเป็นศิวลึงนั่นหมายถึงว่า จะเน้นนะ ให้ได้ ทั้งเรื่องของ ความมีเสน่ห์เมตตานิยมแล้วก็เน้นเรื่องของเงินทองให้เข้ามาในหนึ่งเดียวเลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ใครที่เห็นใกล้ๆก็จะรู้ว่าอ๋อเวลาเจอ นางโกยเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่หายากมาก โกยเอาทรัพย์นะโกยเอาความมีเสน่ห์ความมีเมตตาเข้ามาหาตัวเองจำนวนจำกัดนะก็หวังว่า จะเป็นคนหนึ่งที่ได้ครอบครองแล้วก็หวังว่าจะได้เอาข้อคิดนำไปใช้นะคนเกิดพฤหัสบดีวันหนึ่งจะเป็นวันที่สำเร็จครบทุกอย่างขอให้สมปรารถนาโดยเร็ว